ครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับKornBy2hands นะครับผมก็ เมื่อวานเพิ่งได้มาเอ่อแตงโมเนื้อสีเหลืองนะครับผมวันนี้เราจะมากินกันนะครับผมในช่วงกักตัวแบบนี้นะครับผม เราจะมาลองกินกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ texture เป็นยังไงนะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับผมส่วนนี้เป็นเอ่อแพ็กเกจนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกินกันเลยดีกว่านะครับ เอาผมแกะมือเดียวหน่อยนะลำบากหน่อย เปิบเปิบเปิบ เปิบ ผมจะลองกินรสชาติดูนะครับผม หวาน หวานไม่มากครับผมหวาน มันหวานไม่เหมือนกับแตงโมสีแดงนะครับผม ส่วน texture กรอบกว่านะครับ ก็อร่อยดีครับผม ไปลองหาซื้อดูกันได้นะผม ครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว เจอกันครับผม บ๊ายบาย